กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้
งานเสริมสร้างความมั่นคงของรัฐ
โครงการอบรมเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบัน ประจำปี 2565 พร้อมทั้งนำคณะครูฝึกจิตอาสา 904 ร่วมกับทีมวิทยากรตัวคูณ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดนครราชสีมา ประชุมส่วนราชการเพื่อสรุปผลการฝึกทดสอบแผนปฏิบัติการตามโครงการการกำกับติดตามและประเมินผล โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงาน ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เมื่อได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สมบูรณ์จากการบูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และภาคประชาชนแล้ว ส่วนราชการจะได้นำแผนดังกล่าวไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในด้านความมั่นคงให้เกิดผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมต่อไป ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 พิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่ม พร้อมด้วยพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด โต๊ะข่าว จังหวัดนครราชสีมา ณ ห้องประชุมท้าวสุรนารี ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายภูมิสิทธิ์วังคีรี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดนครราชสีมา ฝ่ายพลเรือน เป็นประธานการประชุม
งานเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคม
ดำเนินโครงการฝึกอบรมไทยอาสาป้องกันชาติ ทสปช เพื่อความมั่นคง มีมวลชนเข้าร่วมรับการฝึกอบรม ทสปช หลัก จำนวน 6 ตำบลนำร่อง ตำบลละ 4 คน รวม 24 คน โดยคัดเลือกบุคคลจากตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งมีมวลชนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ร่วมกิจกรรมของสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นครราชสีมา ปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้านางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี วันที่ 4 กรกฎาคม 2565 เข้าร่วมประชุมหารือเพื่อเตรียมการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ แจ้งภัยทางพระพุทธศาสนา ของคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาทั้งสองนิกาย โดยมีหน่วยงานเครือข่ายในการบูรณาการเข้าร่วมประชุม ร่วมกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ครั้งที่ 6 ณ บริเวณทางข้ามหน้าโรงเรียนเทศบาล 1 วัดบูรณ์ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีผู้ร้องทุกข์ร้องเรียนอยู่บ้านเลขที่ 226 ถนน 30 กันยา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ได้ร้องเรียนถึงผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภาค 2 กล่าวอ้างว่าได้รับผลกระทบทางมลภาวะ ซึ่งเกิดจากการก่อสร้างโรงแรมของบริษัท CPN Estate จำกัด
งานเสริมสร้างความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม พลังงาน และอาหาร
ดำเนินการโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2565 ลงพื้นที่ดำเนินการตามโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท ประจำปี 2565 เพื่อติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการปฏิบัติงาน เฝ้าระวังภัยคุกคาม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแผนแม่บท ในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ